สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาววัญชนายอดแก้ว กำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนนาทีวิทยาคมค่ะ ดิฉันมีความใฝ่ฝันที่จะเข้าศึกษาต่อในคณะศึกษาศาสตร์ สาขาวิชาเอกการประถมศึกษา ดิฉันรักในอาชีพครู เพราะครูเปรียบเสมือนผู้ให้ ให้ความรู้โดยไม่ปกปิด เหตุผลที่ดิฉันเลือกเป็นเอกการประถมศึกษานะคะ เพราะว่าดิฉันรักและเข้ากับเด็กได้ดี เป็นคนใจเย็น มีความอดทนสูง สามารถเข้ากับผู้อื่นได้ง่าย และชอบการอธิบาย เมื่อได้อธิบายเรื่องเรื่องหนึ่งให้ใครฟัง และเขาเข้าใจในสิ่งสิ่งนั้น ดิฉันจะรู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างมากเลยค่ะ อีกทั้งนะคะ เด็กในวัยนี้เป็นวัยที่สมควรได้รับความรู้ ความเข้าใจและทักษะที่ดี และทำไมถึงเลือกเป็นมหาวิทยาลัยทักษิณล่ะคะ เพราะดิฉันเห็นว่ามหาวิทยาลัยทักษิณจะสามารถพัฒนาศักยภาพของตัวดิฉัน ให้เป็นครูที่ดีมีคุณภาพต่อไปในอนาคตได้ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ดิฉันพร้อมที่จะพัฒนาตนเองอยู่เสมอ เพื่อเป็นครูที่ดี แต่ไม่ใช่เพียงเพราะหน้าที่ แต่เป็นเหมือนดั่งเรือจ้างที่พร้อมจะนำพานักเรียนไปให้ถึงฝั่งและก้าวไปสู่ความฝันของตนเองในอนาคตต่อไป ขอบคุณค่ะ